ช่ว่าไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงสื่อต่างประเทศใช่ไหมคะแต่ปัญหาคือเราเลือกเสพสิ่งที่เราเชื่อ
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็ปฏิเสธสิ่งที่คิดต่างไปอย่างสิ้นเชิงโดยไม่พยายามที่จะเอาเข้ามา
ค่ะ อืม ค่ะ
ประมวลว่ามันคืออะไร
ค่ะ นั่นคือกระจกบานจากสื่อต่างประเทศที่เรามองแล้วในส่วนของนักการเมืองอย่างคุณองซานซูจีเป็นเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเชื่อว่าการวิพากษ์วิจารณ์ของนางองซานซูจีที่ออกมาเนี่ยน่าจะสร้างความแสบๆคันๆให้กับวงการเมืองเราพอสมควรอาจารย์มองยังไงคะ
ค่ะ ก็เข้าใจว่ารัฐบาลไทยคงผิดหวังพอสมควรนะคะเพราะจริงๆแล้วรัฐบาลคุณพิสิทธิ์เนี่ยโดยคุณกสิทธิ์เนี่ยก็พยายามทำหลายอย่างนะคะในการที่จะผลักดันให้รัฐบาลทหารของพม่าเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เปิดเสรีภาพทางการเมืองมากขึ้นปรากฏว่าวันหนึ่งก็เจอคำวิจารณ์จากคุณองซานซูจีนะคะที่บอกพูดถึงรัฐธรรมนูญที่มีมาจากการรัฐประหารนะคะจากระบอบเผด็จการทหารเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดปัญหาแบบนี้แหละ
ค่ะ
นะคะ ก็คิดว่า นี่ก็เป็น กระจกสะท้อนที่เราต้องตระหนักว่าสังคมไทยเนี่ยมีโอกาสไหมนะคะที่จะเดินไปเป็นแบบพม่าคือ
อืม
เดินไปเป็นแบบพม่าเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเราจะมีรัฐบาลทหารแบบพม่า
ค่ะค่ะ
นะคะแต่คิดว่าเรากำลังเข้าสู่ รัฐที่มีลักษณะอำนาจนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะคะแล้ว ลักษณะอำนาจนิยมก็คือการพยายามที่จะเข้ามาควบคุมสื่อต่างๆนะคะ
อืม
ทั้งวิทยุโทรทัศน์นะคะทั้งวิทยุชุมชนนะคะรวมถึงสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆที่เราจะเห็นว่ามีการตามปิดเว็บไซต์ต่างๆมากมายเลยที่มีทัศนคติที่ไม่ตรงกับที่รัฐบาลต้องการ นะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยถ้าเรามีการ เรายอมรับการใช้ พระราชบัญญัติความมั่นคงพรกฉุกเฉินกันอย่างไม่รู้สึกอึดอัดอะ
อืม
สื่อก็รู้สึกไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะคะช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าสื่อเนี่ยได้รับคำสั่งจากรัฐบาลมากมายเลยนะคะว่าห้ามทำนู่นห้ามทำนี่หรือว่าควรทำอะไรเช่นห้ามใช้คำว่าสงครามชนชั้นอย่าใช้คำว่าไพร่อำมาตย์อย่ารายงานเรื่องคนเสื้อแดง แต่เราไม่ได้ยินเสียงบ่นจากสื่อกระแสหลักเลยในเรื่องนี้ที่ตัวเองกำลังสิทธิเสรีภาพในการนำเสนอสื่อตัวเองเนี่ยถูกคุกคามเพราะสื่อเนี่ยเห็นด้วยกับสิ่งเหล่านี้กับรัฐบาลซึ่งอันนี้เป็นอันตรายถ้าสื่อเริ่มยอมรับ
ค่ะ
การใช้อำนาจนะคะหรือว่ารัฐแบบอำนาจนิยมมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยที่ว่าเรากำลังพาตัวเองกลับเข้าไปสู่บรรยากาศของ
อืม
ระบอบเผด็จการมากขึ้นเรื่อยๆ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะอาจารย์ว่าที่เราถึงได้ไปมีความพยายามถอยหลังกลับไปในขณะที่โลกสื่อเทคโนโลยีมันไปไกลมันก้าวหน้าโลกาภิวัตน์เรื่อยๆแต่ทำไมประเทศไทยถึงมีส่วนที่ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือถอยหลังเข้าคลอง
ภาวะความแตกแยกเป็นฝักฝ่ายเนี่ยนี่คิดว่าทำให้เราคนแต่ละส่วนเนี่ย
ค่ะ
นะเลือกข้าง
อืม
แล้วก็เชียร์ข้างที่ตัวเองเลือกเนี่ยให้ชนะตลอดเวลาฉะนั้นเนี่ยบ้านเราเนี่ยสังคมไทยปัญหาหนึ่งก็คือว่าเราไม่เคยตระหนักว่าวิธีการที่ใช้เนี่ยมันมีปัญหาอย่างไร
อืม
ตอนรัฐประหาร
ค่ะ
สื่อจำนวนมาก คณะ พวกนักวิชาการเอง นะคะออกมาสนับสนุนการรัฐประหารเพราะเชื่อว่านี่เป็นวิธีการในการที่จะจัดการกับรัฐบาลทักษิณได้อย่างเด็ดขาดโดยไม่ตระหนักว่าวิธีการเหล่านั้นเนี่ยในสุดมาทำลาย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะตัวสังคมเองเราก็จะเห็นแล้วว่าหลังปัญหาเนี่ยสังคมไทยเนี่ยมาในจุดที่มันถอยหลังมันลงเหวไปอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะสังคมไทยเนี่ยสนใจกับวิธีการรวดเร็ว
อืม อืม
และมีประสิทธิภาพแต่ไม่ตระหนักว่าผล ของวิธีการนั้นมาทำลายเป้าหมายนะคะ
อืม
แล้วก็ สิ่งที่เราเห็นก็คือตอนชุมนุมของพันธมิตรก็มีการสนับสนุนกันนะคะแต่พอเป็นเสื้อแดงสื่อก็
ค่ะ อืม
เลือกที่จะทำอีกแบบหนึ่งโดยไม่คำนึงถึงว่าหลักการคืออะไร นะคะ
เหมือนเราคือต้องการบรรลุเป้าหมายแต่วิธีการที่จะนำไปสู่เป้าหมายนั้นเราไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่มันเลยเกิดการทำลาย
ใช่
อาจจะเป็นโครงสร้างหลักๆของประเทศไปซับหมดเท่าที่ผ่านๆมาใช่ไหมคะอาจารย์มองอย่างนั้นใช่ไหมคะ
นี่คิดว่า สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าทำประชาธิปไตยมันถูกทำลายไปอย่างมากๆนะคะเรายอมรับระบบนิยมกันมากขึ้น
อืม ค่ะ
เรายอมรับไม่น่าเชื่อเลยหลังพฤษภาทมิฬเนี่ยนักวิชาการและนัก สื่อมวลชนออกมาสนับสนุนการรัฐประหารเป็นไปได้อย่างไรนะคะการเลือกข้างการมุ่งแต่ว่าจะ
ค่ะ อืม
จัดการฝ่ายตรงข้ามให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดทำให้เรายอมรับวิธีการที่มันมาทำลายตัวเองแล้วเราก็เห็นแล้วว่าการรัฐประหารมันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรได้กลับยิ่งทำให้ปัญหานะคะมารุนแรงลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นไปอีก
ค่ะ อืม เพราะเราพอดีเราคุยกันในช่วงนี้ก็จะครบ 18 ปีของเหตุการณ์พฤษภาปี 35 เราก้าวมาสู่ปี 53 แล้วอาจารย์คิดว่าอะไรเป็นบทเรียนจาก พฤษภา 35 จนมาถึงวันนี้
บทเรียนเหรอคะ
ค่ะ
คือ ดิฉันจะมอง ไม่ได้มองในแง่ดีเท่าไหร่ดิฉันคิดว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่ไม่เคยสรุปบทเรียน
ค่ะ อืม
ไม่มีบทเรียน นะคะเรามักจะคิดว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นตรงหน้าเราเป็นสิ่งใหม่มีลักษณะเฉพาะ
ค่ะ
นะคะเอาไปเปรียบเทียบกับที่อื่นไม่ได้
อืม
นะคะเช่นเราบอกว่าเราต้องมีประชาธิปไตยแต่เป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆ
อืม
นะคะประชาธิปไตยแบบไทยๆต้องมีรัฐประหารได้บ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะคะเรามีรัฐประหารหลายครั้งหลายคราวเรารู้ว่ารัฐบาลทหารไม่สามารถที่จะบริหารประเทศได้แล้วก็ก่อให้เกิดปัญหานำไปสู่การ ปะทะปราบปรามเสียชีวิต
ค่ะ
แต่เราก็ยังสนับสนุนการรัฐประหารอีกและยังเชื่อว่าต่อไปถ้ามีรัฐประหารก็จะมีคนออกมาสนับสนุนอีก
อืม ค่ะในวันนี้นะคะเราได้ฟังมุมมองนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์นะคะวิพากษ์รถแมพแผนปรองดองของรัฐบาลและ Red Map ซึ่งเป็นกลุ่มการเสนอของกลุ่มคนเสื้อแดงนะคะข้อสังเกตสำคัญที่อาจารย์พวงทองตั้งประเด็นไว้วันนี้ก็คือรัฐไทยกำลังถอยหลังไปสู่การเป็นอำนาจนิยมมากขึ้นนะคะสาเหตุหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามุ่งไปสู่เป้าหมายโดยไม่สนใจวิธีการทำให้การดำเนินการที่ผ่านๆมานั้นนะคะไปทำลายหลักการพื้นฐานโครงสร้างประชาธิปไตยอันนี้เป็นข้อสังเกตที่น่ารับฟังในการพูดคุยกันในวันนี้วันนี้ขอขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ หมดเวลาของรายการ Intellegence แล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าดิฉันและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ